สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นุกมาชวนทำค่ะ เอแคร์แสนง่ายค่ะทำอย่างไรก็ไม่มีคำว่าเสียนะคะ ซึ่งนุกปรับสูตรใหม่นะคะ โดยที่สูตรของนุกเนี่ยที่เปลือกเนี่ยส่วนมากบางคนเขาจะเลือกเป็นแป้งเค้กหรือแป้งอเนกประสงค์ไปเลย แต่นุกมีส่วนผสมทั้งแป้งเค้กและอเนกประสงค์ เหตุผลคือแป้งอเนกประสงค์เนี่ยทำให้เกิดรูปวงกลวงข้างในได้ดีนะคะ แป้งเค้กทำให้นิ่ม โดยที่นุกเอามา match กันนะคะ ดูวิธีทำกันเลยค่ะทำไม่ยากสูตรนุกขึ้นไว้ให้ใน ช่วงข้างล่างนะคะ แต่ไม่จะไม่ขึ้นไว้ในคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าบางคนบอกรกลูกตานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ทำดีกว่าง่ายๆเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะพยายามมีที่ตีเนี่ยค่ะตอนนี้ที่ตีจะราคาถูกลงของนุกจะใช้ของออสโต้นะคะซึ่งหาซื้อได้นะคะ เวลาออโต้ลดราคาอะไรเงี้ยนุกก็จะบอกในแฟนเพจว่าช่วงนี้ออโต้ลดราคานะไปซื้อกันอะไรประมาณนั้นนะคะเรามาดูกันค่ะขั้นแรกนะคะสิ่งแรกนะคะที่ควรเตรียมก็คือเราจะต้องตีไข่นะคะอันนี้เราจะเป็นทำเขาเรียกอะไรไส้ในของชูครีมชูครีมกับเอแคร์คือตัวเดียวกันค่ะชูครีมเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะซึ่งแปลว่ากะหล่ำปีนะคะซึ่งวันนี้นุกทำสูตรที่เป็นแป้งอเนกประสงค์ผสมด้วยกับแป้งเค้กนะคะซึ่ง2ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นแป้งอเนกประสงค์อย่างเดียวเนี่ยจะทำให้เหลือด้านไส้ด้านในเยอะเยอะนะคะซึ่งทำให้เราใส่ไส้ได้แบบเต็มอิ่มแต่มันจะไม่นิ่มนะคะส่วนแป้งขนมปังทำได้ไหมได้ค่ะแต่เนื้อข้างนอกเปลือกมันจะแข็งนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเอแคร์อยู่ที่อย่างเดียวเลยค่ะ คืออุณหภูมิในการอบนะคะซึ่งเมื่อก่อนนุกก็ไม่เข้าใจนะคะทีนี้นะคะเราทำ เริ่มไส้กันเลยค่ะเราใช้ไข่ไก่นะคะ2ฟอง ตีนะคะไข่ไก่นะคะให้เข้ากับ จนขึ้นฟูนะคะกับน้ำตาลนะคะ เราก็ใช้ speed ค่ะ พอสีอ่อนลงนะคะเราจะตี speed ต่ำตามด้วยน้ำค่ะ นมข้นจืดนะคะ ขอพักแป๊บนึงเกลือนะคะเกลือนี้เศษ1/4ช้อนชาแต่เนื่องจากเนยนุกเนี่ยเป็นเนยจืดธรรมดานุกก็จะเพิ่มขึ้นมาเกลือนะคะจากเศษ1/4ช้อนชาก็เพิ่มมาติดนึงอะ เห็นไหม เริ่มมึน <laughs> นะคะ ใครที่ยังไม่ไปเล่นกิจกรรมเล่นได้นะคะรีบๆเล่นนะอยากให้มาเล่นกันเยอะๆนะคะ อยากแจกทุกคนอะ <laughs> นะคะต่อด้วยแป้งข้าวโพดนะคะที่เราเตรียมไว้เราร่อนใส่เลยค่ะ และเราตีนะคะ1 นาทีเท่านั้นนะคะและเดี๋ยวใส่กลิ่นนมเนยค่ะ สปีดต่ำนะ แล้วก็นุกก็ใส่กลิ่นนมเนยประมาณ1 ครึ่งฝาใครใส่วานิลาก็ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะเอาเนยใส่แล้วก็เอาไปคนนะคะ โอเคเราปิดนะคะแล้วก็ทีนี้เราก็จะเอาเนยไปทบคนนะคะโดยที่ว่านุกจะแอบเก็บเนยไว้ตึ้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะใส่สุดท้ายเพื่อที่เขาจะได้แบบเขาเรียกอะไรนะหน้ามันจะสวยๆ คือทีนี้นะคะเราก็จะใส่เนยนะคะโดยที่เราจะต้องเตรียมเลยนะคะก็คือ นี่นะคะ <laughs> นะคะเดี๋ยวนุกจะแอบเก็บเนยไว้นิดนึงนะคะ เอาละค่ะเราเอาส่วนผสมทั้งหมดตั้งไฟนะคะวงเล็บตั้งไฟอ่อนค่ะ เดี๋ยวนุกต้องหาผู้ช่วยแล้วค่ะเพราะว่าตั้งไฟเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เห็นทุกคนก่อนตรงนี้ ชีมาแล้วค่ะ จะหอมมากนะแล้วเวลาเราคนเนี่ยเราต้องคนไปทางเดียวกันนะเดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟนะคะค่อนข้างอ่อนนะ ก็คนไปทางเดียวกันเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆ เหมือนทำสังขยาไหม นุกอ่านในเว็บต่างประเทศเขาแบบเฮ้ยแข่งกันมากเรื่องชูครีมนะคะแต่ว่าแบบเฮ้ยเราก็แบบทำตามภาษาเราอะ <laughs> เดี๋ยวจะคนเป็นทางเดียวกันนะตอนนี้จะเป็นตอน Amazing ค่ะแต่นุกว่านะเอแคร์สุดท้ายสิ่งที่ยากที่สุดคือเปลือกค่ะ คือไอ้นี่มันง่ายนะนุกว่าเบบี้เลยนะแต่ว่าเปลือกเนี่ยทำยาก ดูนะคะพอมันเป็นอย่างนี้นะเราจากไฟกลางถึงอ่อนแล้วเราก็กลายมาเป็นไฟอ่อนเลย ก็อย่างนี้นะคะ เริ่มกวนไฟไปเรื่อยๆนะคะกวนไปทางเดียวกันนะคะอีกประมาณ 5-6 นาทีนะคะ เนี่ยเดี๋ยวมันไหม้นะกวนเร็วๆโอ้ยมันทำงานแข่งกับเวลามากตอนนี้นะคะนุกบอกเลย แอบแอบแอบเลยอะ หลักการทำขนมมีไม่เยอะค่ะทำงานแข่งกับเวลาไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวนุกยกออกแล้วนะคะตอนนี้คือได้แล้วนะคะไส้ เดี๋ยวนะคะเราก็ จะใส่แต่ว่านุกมีเคล็ดลับนิดนึงนะก็คือว่านุกจะแอบเอาเขาเรียกอะไรเนี่ยเนยไว้นะคะทีนี้นุกก็จะเอาเนยใส่ในขั้นตอนสุดท้าย นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยคือใส่เนยให้มันหอมแล้วก็หน้ามันจะมันวาวนะ คนให้เร็วๆค่ะ ให้เนยมันเข้าไปในนี้ เสร็จแล้วนะคะอุ้ยทางเดียวกันเสร็จนะคะทีนี้นุกจะพักส่วนนี้ไว้นะแล้วทีนี้นะคะเราจะไปทำส่วนเปลือกซึ่งมันเป็นส่วนที่ค่อนข้างยากนะเดี๋ยวเราไปทำส่วนเปลือกกันค่ะ ค่ะทีนี้เรามาสู่ดูส่วนเปลือกกันนะคะทีนี้นุกจะร่อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะคือแป้งอเนกประสงค์และแป้งเค้กผสมกันซึ่งเดี๋ยวนุกจะขึ้นสัดส่วนให้ค่ะในขั้นตอนนี้นุกจะเอาน้ำกับเนยผสมกันนะคะเดี๋ยวจะไปตั้งไฟก่อนค่ะในส่วนนี้นะคะแล้วทีนี้ เราจะตั้งนะคะไฟต่ำก่อนนะคะในช่วงแรกนะคะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะ ค่ะทีนี้นะคะเราต้องตั้งให้จนน้ำมันเดือดปุดๆแล้วเราถึงจะใส่ แป้งนะคะรวดเดียวที่ว่าเราแป้งที่เราร่อนไว้อะนะคะ อันนี้คือเราจะใช้เนยสดเลยนะคะมันจะไม่ค่อยมีส่วนผสมของมันจะไม่มีส่วนผสมของไขมันทรานนะคะที่มีผลกับหน้าท้องเราอะไรพวกนี้นะคะกินได้ค่ะแต่อย่าเยอะนะวันวันหนึ่งนะคะทำไมถึงเราถึงชอบเลือกทำเบเกอรี่ด้วยตัวเองเพราะว่าการทำเบเกอรี่ด้วยตัวเองเนี่ยเราจะใช้ เนยแท้นะคะเนยสดแท้นะคะ ซึ่งเนยสดแท้นุกบอกว่าถ้าเกิดไม่ซื้อแมคโครนะคะก็ร้านพวกขายอุปกรณ์นะคะ เบเกอรี่ต่างๆนะคะซึ่งราคาเขาจะขายถูกมากนะเป็นกิโลลองให้มันเดือดปุดๆเลยนะ ฝนตกก็ตกเยอะนะ ใครอยู่จังหวัดอะไรกันตกเยอะไหมคะวันนี้กรุงเทพไม่ตกค่ะร้อนอย่างเดียวเลยค่ะ อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมเยอะๆนะคะลิปสติก NYX นะคะส่งถึงมือเลยนะคะ เล่นเยอะนะคะรอบหน้าก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มันเริ่มเดือดปุดๆแล้วเนยยังไม่หมดนะรอให้เนยละลายหมดก่อน ให้มันเดือดปุดๆแล้วก็เนยละลายให้หมดนะ ทีนี้นะคะหรี่ไฟนะคะให้เบาลงนะคะและใส่ค่ะที่สำคัญเลยค่ะแป้งนะคะ ใส่ลูกเดียวเลยนะ ไม่ต้องขย่อยใส่ ทีนี้จะใช้แรงงานเราแล้วค่ะคนค่ะ ไปในทางเดียวกันนะ เอแคลร์เป็นขนมที่นุกชอบมากที่สุดน่ะ แต่ก็นั่นแหละทำยากที่สุด ขนมปังนุกยังไม่ยากเท่าเอแคลร์ พิซซ่าเป็นขนมที่นุกก็ชอบเหมือนกันนะ <laughs> รอบหน้าเดี๋ยวมาทำพิซซ่าให้นะคะ เราต้องคนจนแป้งไม่ติดหม้ออย่างเงี้ยนะคะแต่นี่แป้งยังสุกไม่หมดนะ เพราะยังมีบางส่วนที่ไม่สุก เอาละค่ะ เขาสุกแล้วนะตอนนี้แป้งสุกแล้วนะคะวิธีถัดไปซึ่งเป็นวิธีที่เพื่อนๆจะต้องจำเลยไม่นั้น มันจะไม่ฟองฟูนะคะ ทีนี้เราก็จะไปตีนะคะไปตีกับเครื่องนะคะเครื่องตีนะคะโดยที่ว่าตีจนเย็นนะจนเย็นนะคะอาจจะช่วยอาจจะใช้อะไรนะเขาเรียกพัดลมช่วยนะคะในการตีให้มันเย็นเร็วๆแล้วถึงจะใส่ไข่นะคะเดี๋ยวเราตี ทีนี้นะคะเราก็จะโยน อันที่เราทำไว้เมื่อกี้นะลงในนี้ทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่ว่าเราจะต้องตีให้เย็นนะพอเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆถึงจะใส่ สิ่งที่สำคัญก็คือไข่นะคะและสะบัดผงฟูไปนิดนึงนะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ ตีจนเอามือจับได้อะง่ายๆเลยหลักการ ค่ะตอนนี้จะเป็นตอนสำคัญนะคะเพื่อนๆก็จะเห็น จับได้ปั๊บนะคะเราค่อยๆทยอยไข่ใส่ไข่ทีละลูกนะคะแล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะพอลูกนี้ตีเข้ากันแล้วก็ใส่ไข่ลูกต่อไปนะจนครบ3ลูกนะคะ แป๊บนึงก็คือเราจะต้องตีให้ส่วนผสมจนเหลวนะคะแล้วก็เหนียวนะคะเดี๋ยวเราจะตีไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวหนูขอใช้มือไอ้นี่ดีกว่ามือจับดีกว่าเพราะมันรู้สึกว่าข้างๆมันจะไปไม่ทั่วนะ อู้นะ <laughs> รู้สึกมันไปไม่ทั่วนะคะ ค่ะมีคนถามหลายคนออโต้นี้ ใช้มากี่ปีแล้วตอบก่อนออโต้นี้ประมาณ5 ปีแล้วค่ะหลังจากทำขนมครั้งแรกนะคะเดี๋ยวก็จะตีไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันเหนียวนะ ทีนี้นะคะเราจะค่อยๆใส่ผงฟูนะคะ1ช้อนชานะคะ แล้วก็ตีไปให้มันเข้ากันนะคะ ส่วนผสมก็จะเหนียวจะข้นลักษณะอย่างนี้นะคะทีนี้เราจะเริ่มมาตอนนี้เราจะต้องวอร์มเตาก่อนนะคะให้ประมาณ10 นาทีก่อนนะ220 องศานะคะ เราก็จะมาเตรียมถาดโดยที่เราจะทาเนยลงบนถาดก่อนนะคะแล้วเราก็จะตักอันนี้ทั้งหมดนะแล้วใส่ถุงนะคะวันนี้นุกใช้ถุงแกงธรรมดาเองนะคะแล้วก็บีบค่อยๆบีบนะ ทีละอันนะคะโดยที่เราต้องวอร์มเตาไว้นะคะที่220 องศาก่อนนะคะประมาณ10 นาทีแล้วนำ ตัวเนี้ยเอแคร์เอาไปอบนะคะที่220 200 องศานะคะอีก10 นาทีโดยที่ห้ามนะคะถ้าไม่อยากเอแคร์ยุบคือห้ามเปิดเลยนะคะใน10 นาทีจับไว้ค่ะเริ่มบีบกันแล้วนะคะ เห็นยอดแหลมๆนี้นะคะเราก็เอานิ้วเปียกๆของเราเนี่ยค่ะ จัดการไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะ จัดการที่ยอดแหลมๆนะคะ ก็ ปิดให้หมดนะทุกอันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบกันนะคะที่ไฟนะคะ200 องศานะคะแล้วก็ เป็นเวลา10 นาทีนะแล้วเดี๋ยวเราปรับเป็นไฟบนไฟล่างเหมือนเดิมนะคะแต่180 องศาเดี๋ยวเราเข้าอบกันค่ะค่ะทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะพองสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวนุ้งเอาอันไหน นะคะมันจะพองสวยมากอย่างนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้เลยนะคะซึ่งวิธีทำเนี่ยมันก็เคล็ดลับอย่างที่บอกอะค่ะเรื่องไฟอุณหภูมินะคะรวมถึงการที่นุกใช้ แป้ง2อย่างนะคะสูตรนุกจะไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาจะใช้แป้งเค้กหรือว่าแป้งอเนกประสงค์หรือแม้แต่แป้งขนมปังไปเลยแต่นุกใช้แป้ง2อย่างเพื่อให้ทั้งกรอบนะคะและนุ่มนะคะทีนี้เรามาแพ็คไส้กันเคล็ดลับอีกอย่างนึงค่ะคุณจะต้องวางให้มันเย็นสนิทเลยนะแล้วถึงเจาะใส่ไส้กันนะคะซึ่งทีนี้ เราทำพักไว้แล้วไส้เราก็เย็นแล้วใช่ไหมคะนุกก็ใช้ถุงแบบนี้อีกแล้ว นี่นะคะ มันก็เป็นแบบหัวบีบอย่างนี้ นะคะใครอยากไส้ทะลักขนาดไหนก็ใส่ไปเลยนะคะก็ค่อยๆเจาะไปทุกอันนะคะ ค่อยๆเจาะนะคะไปทุกอันนะคะ เจาะใส่ไส้ไปนะคะทุกๆอันเลย นะคะเดี๋ยวนุกจะเจาะใส่ไส้นุกก็จากลาไปด้วยสูตรเอแคลร์นะคะสูตรทำง่ายใครๆก็ทำแล้วอร่อยและแถมนะคะทำง่ายมากๆนะคะไม่ว่าใครก็ทำได้นะคะซึ่งสูตรนี้นุกปรับใหม่นะคะปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์ค่ะถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ